ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight ครับ จุดเริ่มต้นของ Leatherface มาจากคดีฆาตกรรมที่เคยเกิดขึ้นจริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เอ็ดเวิร์ด กรีนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆกับครอบครัวของเขา ซึ่งก็มีพ่อที่เมาเมื่อไหร่จะขาดสติตลอด แม่ที่งมงายในศาสนาเป็นใหญ่ที่สุดในบ้าน และเฮนรี่พี่ชายของเขา ซึ่งแม่มักพูดเสมอว่าผู้หญิงทุกคนยกเว้นแม่ล้วนเป็นคนบาปหนา ทำให้เอ็ดไม่มีเพื่อนเลย และมองว่าแม่ของเขาเป็นเหมือนพระเจ้า หลังจากพ่อของเขาเสียชีวิตไป กิจการของบ้านก็ตกเป็นหน้าที่ของทั้งสามคนที่ต้องดูแล จนมาถึงตอนที่เอ็ดอายุ สี่สิบ ปี ฟาร์มของเขาก็ขาดทุนมหาศาล ทำให้เฮนรี่ต้องออกไปทำงานที่อื่นเพื่อหาเงินเข้าบ้าน ซึ่งนี่ก็เป็นช่วงที่เฮนรี่มักมีปากเสียงกับแม่อยู่ตลอด แต่เอ็ดก็ยังเข้าข้างแม่แม้ว่าเธอจะเป็นฝ่ายผิด เพราะแม่เป็นเหมือนพระเจ้าของเขา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เฮนรี่ถูกไฟคลอกตายในแปลงข้าวโพด ปีต่อมาแม่ของเขาก็ป่วยหนักและเสียชีวิตตามไป เหลือแค่เอ็ดกีนวัย ห้าสิบเอ็ด ปีเพียงลำพัง เมื่อไม่มีแม่คอยควบคุม เอ็ดก็เริ่มสนใจในร่างกายของเพศหญิงมากขึ้น แต่มันกลับเป็นความสนใจที่ไม่ปกติ เขาเริ่มหาหนังสือเกี่ยวกับร่างกายของผู้หญิงมาอ่าน อย่างหนังสือทางการแพทย์ หรือหนังสือเกี่ยวกับการทดลองของนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่มีใครรู้ว่ามีเหยื่อกี่คนที่ต้องตายด้วยฝีมือของเอ็ด แต่จากข้อมูลของตำรวจ เหยื่อคนแรกของเขาคือเจ้าของร้านอาหารเล็กๆ คุณมาลีโฮแกน แม่ม่ายวัย ห้าสิบห้า ปี เอ็ดกับมาลีอยู่ในร้านด้วยกันตามลำพัง จนกระทั่งลูกค้าคนหนึ่งเข้ามาในร้าน แต่กลับหาเจ้าของร้านไม่เจอ ด้านหลังร้านมีเลือดกองใหญ่กับปลอกกระสุน รอยเลือดเลอะเป็นทาง ลากยาวไปจนถึงลานจอดรถ ก่อนร่องรอยจะขาดหายไป จนกระทั่งนายเอลโม เจ้าของโรงเลื่อยได้คุยกับเอ็ดเรื่องที่คุณมาลีหายตัวไป ซึ่งเอ็ดก็บอกว่ามาลีไม่ได้หายไปไหน แต่อยู่ที่ฟาร์มของเขาเอง ซึ่งเอลโมคิดว่าเอ็ดพูดเล่น แต่คำพูดนี้ก็ทำให้เอ็ดตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย สามปีหลังจากนั้น เอ็ดก็หาเหยื่อคนใหม่ ครั้งนี้คือคุณเบอร์นิส วอร์เดน แม่ม่ายวัย หกสิบ ปี เจ้าของร้านขายอุปกรณ์ เอ็ดใช้ปืนยิงตอนที่เธอไม่รู้ตัว แล้วนำร่างของเธอขึ้นรถส่งของแล้วขับกลับบ้านไป แต่แฟรงค์ลูกชายของคุณเบอร์นิส สังเกตเห็นความผิดปกติในร้าน เลยเข้ามาดู และพบว่ามีกองเลือดอยู่บนพื้น เขาเลยรีบโทรแจ้งตำรวจทันที หนึ่งในหลักฐานชิ้นสำคัญ คือใบเสร็จของร้านที่มีชื่อลูกค้าอยู่ ทำให้แฟรงค์จำได้ว่าเมื่อวานเอ็ดที่เป็นลูกค้าประจำถามเขาว่า วันนี้เขาจะอยู่ร้านหรือเปล่า ทำให้แฟรงค์และตำรวจตรงไปที่ฟาร์มของเอ็ดทันที แต่เอ็ดกลับไม่อยู่ที่นั่น และพวกเขายังไม่มีสิทธิ์เข้าไปค้นบ้านโดยพลการอีกด้วย ทุกคนเลยออกไปตามหาแถวถนนเวสต์เพลนฟิลด์ที่เอ็ดชอบไปซื้อของและคุมตัวเขาไว้ได้ ซึ่งเขาก็พูดขึ้นมาเองเลยว่าเขาเป็นคนฆ่าทั้งที่ยังไม่มีใครถาม เย็นวันนั้นตำรวจเข้าค้นบ้านของเอ็ด ที่นั่นมีกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง ข้างในบ้านมืดสนิทไม่มีไฟฟ้าใช้และมีน้ำขัง สิ่งที่ตำรวจเจอในบ้านของเอ็ดคือร่างเปลือยเปล่าผิวซีดไม่มีหัวของผู้หญิง ถูกแขวนห้อยหัวไว้ ร่างถูกผ่าจากด้านหน้าตั้งแต่หว่างขาจนถึงคอ นอกจากนี้ในบ้านยังเต็มไปด้วยอวัยวะคนที่ถูกเก็บไว้เหมือนพิพิธภัณฑ์ กระป๋องอาหารที่ถูกขึงด้วยหนังมนุษย์เหมือนกลอง ถ้วยที่ทำจากกะโหลกมนุษย์ หน้ากากที่ทำจากใบหน้าของผู้หญิงเก้าชิ้น เก้าอี้ที่เบาะทำจากหนังมนุษย์ และของอีกมากมายที่สร้างจากอวัยวะคน ตำรวจพบไส้มนุษย์วางอยู่ในกระทะบนเตา ซึ่งเอ็ดยืนยันว่าเขาไม่กินเนื้อมนุษย์ แต่เป็นเพื่อนบ้านต่างหากที่ให้การว่าเอ็ดมักเอาเนื้อมาให้เป็นของขวัญอยู่บ่อยๆ เขาอ้างว่ามันเป็นเนื้อกวาง ทั้งที่เอ็ดไม่เคยล่าสัตว์เลย ผลชันสูตรชี้ว่าในบ้านของเอ็ดมีมากถึง สิบห้า ศพ และชิ้นส่วนมนุษย์อีกมากมายที่ไม่ตรงกับ สิบห้า ร่างนั้น แต่เพราะไม่รู้ว่าเหยื่อมีใครบ้าง ทำให้เอ็ดถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตายแค่สองกระทงเท่านั้น ซึ่งก็คือคุณมาลีและคุณเบอร์นิส และเหยื่อทั้งสองคนก็มีใบหน้าคล้ายแม่ของเขา ทำให้เอ็ดถูกส่งโรงพยาบาลจิตเวชเซ็นทรัลสเตท แพทย์วินิจฉัยว่าเขามีอาการทางจิตอย่างรุนแรง และถูกย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลจิตเวชเมนโดตาสเตท แม้ว่าเอ็ดจะเคยทำการฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม แต่เจ้าหน้าที่ระบุว่าเอ็ดเป็นคนสุภาพ เรียบร้อย ถึงแม้ว่าเขามักจะพูดถึงความสุขตอนที่เขาฆ่าเหยื่อก็ตาม หลังจากนั้น สิบ ปีศาลก็ตัดสินว่าเอ็ดมีความผิดจริง แต่ทำลงไปเพราะอาการป่วยทางจิตขั้นรุนแรง ทำให้เขาถูกคุมตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเมนโดตา และเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี แต่คดีฆาตกรรมของเด็กติดแม่ที่กลายเป็นฆาตกรครั้งนี้ ก็กลายเป็นตำนานที่สร้างแรงบันดาลใจในการแต่งนวนิยายและภาพยนตร์ในช่วงเวลาต่อมา และหนึ่งในนั้นก็คือ The Texas Chainsaw Massacre ที่ปัจจุบันถูกสร้างออกมามากถึง แปด ภาคแล้ว ในภาค original ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จะพูดถึงฆาตกรชื่อ Leatherface ที่สวมหน้ากากหนังมนุษย์ และใช้เลื่อยไฟฟ้ากับค้อนเป็นอาวุธ เขาเคยทำงานฆ่าวัวในโรงงานเนื้อมาก่อน ซึ่งกันนาเฮนเซนผู้รับบท Leatherface ในภาคแรกพูดถึงตัวละครนี้ไว้ว่า เขาเป็นคนที่ถูกครอบครัวควบคุม เขากลัวครอบครัวของตัวเอง และพร้อมจะทำทุกอย่างที่ครอบครัวสั่ง ครอบครัวของเขาตกแต่งบ้านด้วยกระดูกของคนที่ Leatherface ฆ่ามา ส่วนเนื้อของเหยื่อจะถูกเดรตันที่เป็นทั้งพี่ชาย และพ่อครัวที่มีฝีมือนำมาทำเป็นอาหาร ส่วนหนึ่งตระกูลซอเยอร์เอามากินกันเอง และอีกส่วนหนึ่งเนื้อพวกนี้ก็ถูกนำไปขายที่ปั๊มน้ำมัน ซึ่งก็ชวนให้นึกถึงฉากโต๊ะอาหารในเกม Resident Evil ภาค เจ็ด อยู่เหมือนกัน นอกจากนี้ครอบครัวกินคนยังมีสมาชิกอีกหลายคน แต่ก็จะเปลี่ยนไปในการ reboot แต่ละครั้ง เนื้อเรื่องของทุกภาคจะคล้ายๆกันไม่ได้มีอะไรมาก แค่คนกลุ่มหนึ่งที่บังเอิญมาเจอกับ Leatherface แล้วต้องหนีเอาชีวิตรอดจนจบเรื่องแบบไม่ค่อยมีเหตุผล เน้นเลือดสาดเอาใจสาย slasher ถ้าใครชอบแนวนี้ลองหาดูกันเองครับ ผมคงไม่ได้อธิบายเนื้อเรื่องให้ฟัง เพราะจริงๆ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เล่ามากนัก ในตอนจบของภาคที่หนึ่ง แซลลี่หนึ่งในคนที่ถูก Leatherface ตามล่าจะหนีออกมาจากบ้านได้ โดยมีเดรตันไล่ตามมา แต่เขากลับถูกรถบรรทุกชนจนเสียชีวิต Leatherface เลยหันไปตามล่าทั้งคนขับรถบรรทุกและแซลลี่แทน แต่ก็พลาดท่าโดนโจมตีทำให้เลื่อยที่ถือมาเฉือนขาของตัวเอง ซึ่งก็เป็นโชคดีของแซลลี่ที่มีรถกระบะอีกคันหนึ่งขับผ่านมาพอดี เธอเลยรอดมาได้ทำให้ Leatherface ที่เกรี้ยวกราดแกว่งเลื่อยไฟฟ้าอย่างบ้าคลั่งอยู่แบบนั้น ภาคต่อมาคือ Texas Chainsaw Massacre สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ซึ่งจะมีการเฉลยว่าชื่อจริงของ Leatherface ในภาค Original และภาคนี้คือบับบาซอเยอร์ เนื้อเรื่องของภาคที่ สอง จะจบลงที่ร้อยโทบูนเอนไลท์หรือเลฟตี้ลุงของแฟรงคินหนึ่งในเหยื่อจากภาคที่ หนึ่ง มาสืบคดีนี้ และฆ่า Leatherface ด้วยเลื่อยไฟฟ้าได้สำเร็จ ส่วนครอบครัวซอเยอร์คนอื่นๆ ถูกระเบิดตาย ทำให้ในภาคต่อมา Leatherface The Texas Chainsaw Massacre สาม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กลายเป็นภาคต่อกึ่ง reboot เพื่อนำคนในตระกูลซอเยอร์ที่ตายไปแล้วกลับมาใหม่ และเปลี่ยนชื่อจริงของ Leatherface เป็นจูเนียร์ซอเยอร์แทน ภาคต่อมาคือ Texas Chainsaw Massacre The Next Generation ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งเป็นภาคที่ข้อมูลไม่ตรงกับภาคอื่นๆ จะเรียกว่าเป็นการ reboot ซ้ำอีกครั้งก็คงไม่ผิดนัก ต่อมาเป็น The Texas Chainsaw Massacre ปี สองพันสาม ไม่มีทั้งชื่อภาคและเลขภาค เพราะภาคนี้เป็นการนำภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มาทำใหม่ แต่มีการเปลี่ยนชื่อจริงของ Leatherface เป็นโทมัส ฮิวิต ตามด้วย The Texas Chainsaw Massacre The Beginning ที่ย้อนเวลากลับไป สี่ ปีก่อนภาคที่แล้ว ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของโทมัสที่กลายเป็น Leatherface ภาคต่อมาคือ Texas Chainsaw ทรี ดี ปี สองพันสิบสาม ที่จะแหวกแนวหน่อย คือแทนที่จะพูดถึงครอบครัวฮิววิตเหมือน สอง ภาคที่ผ่านมา หรือ reboot ใหม่ไปเลย ภาค ทรี ดี กลับย้อนไปทำเนื้อเรื่องต่อจากฉากจบของภาค Original ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แบบไม่สนใจเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นตามมาในภาคอื่นๆ ซึ่งสุดท้ายเรื่องจะเฉลยว่าตัวจริงของ Leatherface ในภาคนี้คือเจดิไดซอเยอร์ไม่ใช่บับบาแบบภาค Original แต่เพราะตัวละครเจดิไดถูกออกแบบตามบับบาทำให้นอกจากชื่อแล้วเรื่องอื่นๆก็เหมือนกันหมด จะบอกว่าเจดิไดคือบับบาก็คงไม่ผิด แต่น่าจะเป็นการเปลี่ยนชื่อเพื่อแยกจักรวาลให้ชัดเจนมากกว่า หลังจากนั้นจะเป็นภาคล่าสุด นั่นคือ Leatherface ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ย้อนกลับไปเหตุการณ์ก่อนหน้าภาค original เพื่อพูดถึงจุดเริ่มต้นของ Leatherface อีกครั้ง ซึ่ง Leatherface คนนี้ก็ยังเป็นเจดิไดเหมือนเดิม และได้รู้ว่าเลื่อยไฟฟ้าที่เราเห็นเขาใช้มาตลอด คือของขวัญวันเกิดจากพี่ชายของเขานั่นเอง ตลอด แปด ภาคที่ผ่านมา ชายภายใต้หน้ากากหนังมนุษย์มีอยู่ ห้า คน นั่นคือ มับบาซอลเจอร์ จูเนียร์ซอลเจอร์ เลเทอร์ที่ไม่บอกชื่อแต่ไม่ใช่บับบา โทมัสฮิวิต และเจดิไดซอลเจอร์ครับ แต่คนที่สำคัญจริงๆตอนนี้มีอยู่ สอง คน นั่นคือบับบาซอลเจอร์ Leatherface เวอร์ชัน original ที่ปรากฏตัวใน The Texas Chainsaw Massacre สอง ภาคแรก และเจดิไดซอลเจอร์ Leatherface คนล่าสุด ปรากฏตัวในภาค Leatherface ปี สองพันสิบเจ็ด ภาค original ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และ Texas Chainsaw ทรี ดี ปี สองพันสิบสาม ซึ่งทั้งสองคนก็แทบจะเหมือนเป็นคนคนเดียวกัน และ Leatherface ที่เราเห็นในเกม Dead by Daylight ก็คือ Bubba Soldier เวอร์ชัน original โดยอ้างอิงจากอาวุธของคานิบาล ที่ถึงแม้ในเวอร์ชันภาษาไทยจะเขียนว่าเลื่อยไฟฟ้าของพี่ แต่ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษใช้ชื่อว่าเลื่อยไฟฟ้าของบับบา ทีนี้เรามาดูข้อมูลตัวละครที่ระบุเอาไว้ในเกม Dead by Daylight กันบ้างครับ ไม่ว่าฆาตกรจะกระทำเรื่องโหดเหี้ยมจากภาวะของจิตใจอันวิปริต หรือถูกกดดันจากรอบข้างก็ตาม นี่เป็นเรื่องที่ถูกถกเถียงกันมาอย่างยาวนาน แต่สำหรับฆาตกรรายหนึ่งนั้น ทั้งธรรมชาติและการเลี้ยงดูก็เกี่ยวข้องกันอย่างแยกไม่ขาด การสังหารของ Leatherface ไม่ได้มาจากความต้องการอยากควบคุมคนอื่น สนองตัณหา หรือเพื่อหยุดเสียงดังในหัวแต่อย่างใด เขาฆ่าเพียงเพราะเขาหวาดกลัว หวาดกลัวว่าผู้อื่นจะทำร้ายตน หวาดกลัวว่าครอบครัวจะขุ่นเคืองตน หวาดกลัวว่าความยินดีในเนื้อมนุษย์ของพวกเขาจะถูกเปิดเผย ถ้าเขาทำตามคำสั่ง ครอบครัวก็จะรักเขา และนั่นเป็นเรื่องเดียวที่สำคัญ คนภายนอกคือภัยคุกคาม และภัยคุกคามต้องถูกกำจัด เหมือนกับเจ้าเด็กพวกนั้นที่เข้ามาในบ้านโดยไม่ได้รับเชิญ เดินดุ่มเข้ามาราวกับเป็นบ้านของตัวเอง ซอกซอนมองหาไปทั่วบ้าน ต้องพยายามเข้ามาค้นหาความลับของครอบครัวเป็นแน่ แต่ Leatherface ก็จัดการพวกมันเรียบร้อย ได้ปกป้องครอบครัวอย่างที่ถูกสั่งสอนมา เขาไม่ได้เป็นเพียงผู้พิทักษ์เท่านั้น หากแต่มีอีกหลายบทบาท และแต่ละบทบาทต่างก็มีใบหน้าของตนเอง เขาทำอาหารค่ำ เอาใจใส่ครอบครัว แต่งตัวอย่างดีเมื่อรับประทานอาหาร ตากับแม่เคยดูแลพวกเขาทุกคน แต่ตาก็แก่แล้วและนั่งนิ่งไม่ไหวติงมาระยะหนึ่ง Leatherface และพี่น้องจึงต้องจัดการแทน ครอบครัวคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขา ครอบครัวคือความมั่นคงและปลอดภัย แต่ถึงแม้ว่า Leatherface จะทำดีที่สุดแล้ว เจ้าเด็กคนหนึ่งกลับเล็ดลอดหนีออกไปได้ เขาพยายามจะหยุดเธอไว้ ไล่กวดเธออย่างเต็มฝีเท้า แต่เธอก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนภายนอกอีกคนที่ขับรถกระบะ คนขับรถผู้ชั่วร้ายฆ่าพี่ชายของเขาโดยขับรถทับราวกับเป็นตัวพอสซัม Leatherface กระโจนใส่หมอนั่นด้วยความเกรี้ยวกราด เตรียมเลื่อยพร้อมจะแก้แค้นให้กับครอบครัว แต่คนขับรถกลับว่องไวกว่า เขาต่อย Leatherface จนคว่ำแล้วใช้เลื่อยจัดการกับเจ้าของมัน ในขณะที่ Leatherface มองดูเจ้าพวกคนภายนอกขับรถไกลออกไปเรื่อยๆ ทั้งความโกรธเกรี้ยว ความเศร้าโศก และความเจ็บปวดก็ถาโถม พร้อมกับความเป็นห่วงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของตนต่อไป เจ้าพวกนั้นต้องกลับมาพร้อมตำรวจแน่ๆ และตำรวจต้องจับพี่น้องกับตาของเขาไป หากไม่มีพวกเขาแล้ว Leatherface จะทำอย่างไรต่อไป หากไม่มีคำสั่งของคนในครอบครัวแล้ว เขาก็คงต้องแห้งเหี่ยวและตายจากไป เมื่อโลกของตนพังทลายลง Leatherface ก็เหวี่ยงเลื่อยไปรอบๆ พยายามขับไล่ภัยคุกคามจากภายนอกที่ห้อมล้อมตนเองอยู่ จากนั้นความรู้สึกอีกอย่างก็ได้ผุดขึ้นมาในทันที มันมาจากสัมผัสนอกเหนือจากสายตาของเขา คืบคลานไปตามผิวหนังด้วยความสยดสยองอันเย็นเยือก Leatherface รู้ในทันทีว่าคนภายนอกอาจทำอะไรกับเขาได้บ้าง แต่ก็ยังมีบางสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่า บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า และอาศัยอยู่ในเงามืด Leatherface ได้พบกับความหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยประสบมาก่อน แต่มันกลับช่างอุ่นใจ เช่นเดียวกับความกลัวที่ตนรู้สึกต่อครอบครัว ความกลัวที่จะทำให้พวกเขาผิดหวัง Leatherface ถูกนำตัวมายังสถานที่ที่คุ้นเคย แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน และเขาก็รู้โดยสัญชาตญาณเลยว่าต้องทำอะไร เขาจะต้องไม่พลาดอย่างที่เคยพลาดเรื่องครอบครัว คนภายนอกจะเข้ามา แต่เขาจะใช้ทักษะของตนเอาชนะกับภัยคุกคามทุกประการให้ได้ มันจะมีเสียงกรีดร้อง แต่เขาจะทำให้โลกเงียบสงัดลงอีกครั้ง จนกว่าเสียงเดียวที่ยังเหลืออยู่คือเสียงคำรามอันมีมนต์ขลังของเลื่อยไฟฟ้า ปล่อยเจ้าพวกคนนอกเข้ามาได้เลย สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ